เมื่อก่อนอ่ะคนอาจจะมองว่าแกดเจิตเนี่ยอาจจะเพื่อความเท่ความทันสมัย แต่ตอนเนี้ยมันต้องมาพร้อมความใส่ใจสุขภาพ
ข้อมูลนะคะที่เราให้กับลูกค้าไปอ่ะจะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องจริง ลูกค้าเนี่ยสามารถ search หาข้อมูลได้ทันทีภายในไม่กี่วินาที แล้วเขาก็จะไม่เชื่อใจในคุณ และที่สำคัญเขาจะไม่เชื่อใจในแบรนด์เรา
เราต้องรู้ก่อนเลยว่าสินค้าเราอ่ะจะไปตอบโจทย์แล้วก็ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ยังไง
ในฐานะคนที่ดูแลธุรกิจเนี่ยจะสามารถพลิกวิกฤตนี้เป็นโอกาสเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ยังไงบ้าง
ความสำคัญของเทคโนโลยีในทุกวันนี้คือการให้ความรู้กับผู้บริโภค คนก็จะตระหนักถึงเรื่อง life safety and healthy มากขึ้น ความปลอดภัยสุขภาพเนี่ยก็จะกลายมาเป็นสิ่งสำคัญ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับ หากพูดถึงไต้หวันเนี่ยนะครับ หลายคนก็อาจจะนึกถึง ตึกไทเปนะครับ หรือว่าวัดหลงซาน หรือว่าชานมไข่มุกนะฮะ ซึ่งเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งเนี่ยจะบอกว่ามีของที่ไต้หวันเนี่ยมีชื่อเสียงไม่แพ้กัน ก็คือพวกผลิตภัณฑ์ล้ำๆทั้งหลายนะฮะ แล้วก็ไต้หวันเนี่ยมีบริษัทที่ทำพวกเรื่องเทคโนโลยีเยอะมากๆเลยนะครับ เรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตนวัตกรรมอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่ข้าวของเครื่องใช้ประจำวันที่เราเห็นนะฮะ ไปจนถึงเทคโนโลยีที่ไฮเทคมากๆนะครับ ที่อยู่ในชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้กันอยู่ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ผมเลยอยากชวนคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีของไต้หวันนะครับ เพราะว่ามีความน่าสนใจในหลายงานหลากหลายแง่มุม แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะในเทรนด์ของเรื่อง Health and Wellness นะครับ ที่กำลังมาแรงมาก คือธุรกิจ Health and Wellness เนี่ยโต เยอะมากนะครับ ตั้งช่วงโควิดก็โตตลอดนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย Health and Wellness เนี่ยมีมุมของเทคโนโลยีเข้ามาเยอะมากทีเดียวนะครับแล้วผลิตภัณฑ์คุณภาพของไต้หวันตัวไหนบ้างที่จะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคนี้ได้นะครับ แล้วก็มุมมองผู้ประกอบการด้วยที่มองถึงตลาดเปลี่ยนไปยังไง และมีวิธีคิดยังไง วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษสองท่านนะครับ จาก ไอ เบิล นะครับ บริษัทที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตเครื่องฟอกอากาศแบบพกพานะครับ โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหลายท่านน่าจะคุ้นๆอยู่แล้วช่วงนี้คนใส่กันเยอะมากนะครับ กับโตคุโยะนะครับที่โดดเด่นและเชี่ยวชาญเรื่องเก้าอี้นวดไฟฟ้าโดยทั้งสองบริษัทเนี่ยได้รับรางวัล Taiwan Excellence นะครับแล้วก็มาจัดแสดงสินค้าที่ไทยบ่อยๆนะฮะแล้วก็ทั้งสองบริษัทเนี่ยยังจะนำผลิตภัณฑ์มานำเสนอในงาน Taiwan Expo ที่กำลังจะจัดขึ้นในสิ้นเดือนนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่า detail ของ Taiwan Expo ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ต้องขอต้อนรับคุณอังคณา รุ่งนาวานะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดของ Advancing Life จำกัดนะครับซึ่งเป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายอย่างเป็นทางการของผลิตภัณฑ์แบรนด์ ไอ เบิล นะครับและคุณวีรยา ตรงกมลธรรมนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดของโตคุโย ประเทศไทยนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณอังคณาคุณวีรยาสู่ Mission to the Moon นะครับ เอ่อก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะต้องขอทราบมุมมองของทั้งสองท่านเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับเราเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงของผู้บริโภค ยังไงบ้างครับเริ่มที่คุณวีรยาก่อนก็ได้ครับเชิญครับ
ค่ะ สำหรับเอเอขอเป็นการแชร์ส่วนตัวแล้วกันนะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเอได้มีโอกาสได้ออกกำลังกายมากขึ้นนะคะ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือมีคนทุกเจนอะออกมาออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือการขี่จักรยานนะคะ แต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอเห็นอะที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือนาฬิกาค่ะ ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เป็นสมาร์ทวอทช์และไม่ใช่นาฬิกาแบบเก่าๆ รุ่นเดิมๆ ซึ่งเทคโนโลยีเทคโนโลยีตัวนี้เอมองว่ามันดีมากเลย เพราะตัวเอก็ใช้ เพราะว่าต้องวัด heart rate ของตัวเองเหมือนกันว่าไม่ให้ออกกำลังกายจนเกินไป แล้วก็สามารถ วิ่งในขณะที่ หัวใจเราเต้นไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ อันนี้เอมองว่าเป็นนวัตกรรมที่เอเห็นแล้วดีนะคะ ในส่วนของโตกุโยเองค่ะ
ครับ
ก็มีในเรื่องของโรงงาน กับทาง Marketing ในประเทศไทยที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้อย่างโรงงานนะคะ ด้วยความที่เราอ่ะมี บริษัท ทั่วโลกเนี่ยอยู่ ห้าร้อย ที่นะคะ เรามีโรงงานเป็นของตัวเองถึง หก โรงงานใน สาม ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นจีน ไต้หวัน และก็ญี่ปุ่น ดังนั้นการผลิตสินค้าของเราอะค่ะ จึงมีความสำคัญมาก เราต้องใช้ เอ ไอ ในการช่วย และก็ต้องใช้มือกลนะคะ ในการประกอบสินค้า ซึ่งอันเนี้ยเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยที่ในตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เราถึงได้รับรางวัล Taiwan Excellence มาหลายปีติดต่อกันนะคะ และในส่วนของทางโตกุโยไทยค่ะ เรามีการใช้ Database แบบ ซี อาร์ เอ็ม มาตั้งแต่ต้นเลย เพื่อให้เราเข้าถึงและเข้าใจกลุ่มลูกค้าของเราได้มากขึ้นค่ะ อย่างเช่นนะคะ ตอนที่เราจะนำเก้าอี้นะคะ ตัว ที ซี สองเก้าเจ็ด นะคะ เข้ามาเนี่ย เรามีการประเมินมาแล้วว่ากลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่อะค่ะ มองหาเก้าอี้ ที่ขนาดกระทัดรัดนะคะ แต่ต้องมีเทคโนโลยีที่ดี มีมาตรฐาน แล้วก็ที่สำคัญต้องดูแลง่าย อันนี้สำคัญมาก
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปจุกจิกเขามากมาย รับประกันที่ดีก็คือตัวนี้เรารับประกันถึง ห้า ปี แล้วพอเราเอามาจำหน่ายในเมืองไทยอะค่ะ รวมกับ Database ที่เราวิเคราะห์มาแล้ว คือเราขายได้ยอดขายที่ดีในกลุ่มลูกค้าช่วงวัยที่เป็นวัยเริ่มทำงาน จนถึง สามสิบห้า ขายดีในกลุ่มนี้ เป็นไปตามเป้าหมายเป๊ะเลยค่ะ
อืมครับน่าสนใจมากครับเดี๋ยวเราคงมาได้ลงลึกใน detail เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
คุณอังคณาครับเป็นยังไงบ้างครับพฤติกรรมของผู้บริโภคในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแล้วเราได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างครับ
เอ่อในมุมมองของแนนนะคะ พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมาก ยิ่งหลังจากช่วงโควิดเนาะทุกคนรู้เลยว่าทุกคนทุกเจเนอเรชันโดยเฉพาะแบบกลุ่มคนรุ่นใหม่อะค่ะ หันมาดูแลตัวเองมากขึ้น หันมาใส่ใจสรรหาของหรือเทคโนโลยีเนี่ยที่ที่เห็นเลยว่าจะมาช่วยปกป้องทั้งตัวเอง แล้วก็คนรอบตัวให้มีชีวิตที่ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ที่จริงมันมันเหมือนเป็นเทรนด์ที่มีอยู่นานมากแล้วเนาะแต่กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งเพราะมีตัวเร่งแบบโควิดแล้วก็สิ่งที่ชัดที่สุดเนี่ยไม่ว่าจะ
อืม
industry ไหนตอนเนี้ยทั่วโลกเนาะก็มาจับตลาด Health and Wellness โดยถ้าให้พูดถึงเทคโนโลยีในมุมมองของผู้บริโภคเนาะ เมื่อก่อนอ่ะคนอาจจะมองว่า แกดเจิต เนี่ยอาจจะเพื่อความเท่ความทันสมัย แต่ตอนเนี้ยมันต้องมาพร้อมความใส่ใจสุขภาพ แล้วแนนคิดว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเทรนด์ที่แบบเออ continue ต่อไปเรื่อยๆค่ะในอนาคต
ครับ น่าสนใจมากครับ เดี๋ยวจะเจาะลง detail ใน Product สักนิดนึงนะครับ แต่ว่าก่อนก่อนอื่นเนี่ยผมคิดว่าอยากจะชวนคุยในภาพกว้างก่อนเนี่ยนะครับว่าในฐานะที่อยู่ในแวดวงนี้นะครับ คิดว่าอะไรคือความท้าทายแล้วกันความคือสินค้ากลุ่มนี้ก็มีความท้าทายพอสมควรนะฮะแล้วก็มีต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้ทั้งสองท่านช่วยเล่าให้ฟังว่าอะไรความท้าทาย แล้วก็เรารับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับเรียนเชิญคุณวิริยาก่อนเลยครับผม
ค่ะ เอ๊ะมองว่าสิ่งที่ตอนนี้น่ากลัวที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของตัวลูกค้าเองแนวความคิดนะคะ mindset ใหม่ๆที่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ แล้วก็รวมถึงตัว business เอง หรือแม้กระทั่งการเสาะหาข้อมูลต่างๆเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วและง่ายดายมากค่ะ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่เอ๊เตรียมพร้อมรับมือเอาไว้นะคะ ตั้งแต่แรกเลยก็คือ หนึ่งเราต้องพร้อมรับทุกสถานการณ์
ครับ
เราจะไม่ปฏิเสธ แล้วเราก็จะไม่กลัวด้วย
ครับ
ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เพราะเราเป็นคนรุ่นใหม่นะ เราต้องพร้อมตลอดเวลา แล้วก็เราต้องเปลี่ยนแปลงแต่ต้องรักษาไว้ซึ่งคุณภาพของความเป็นโตกุโยะ อันเนี้ยที่ยากนิดนึง
ครับ
และการรับประกันก็ต้องไม่น้อยลงด้วย ราคาก็ต้องไม่ปรับด้วย อันเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องทำให้ได้
อืม
พนักงานขายก็มีส่วนสำคัญมากนะคะ พนักงานขายเนี่ยในปัจจุบันต้องมีความจริงใจต่อลูกค้าสูงมาก เพราะว่าข้อมูลนะคะที่เราให้กับลูกค้าไปอ่ะจะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องจริง
ครับ
เพราะว่าถ้าคุณพูดอะไรไม่ถูกขึ้นมาหรือว่าเอ่อมีการตุกติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลูกค้าเนี่ยสามารถเสิร์ชหาข้อมูลได้ทันทีภายในไม่กี่วินาทีอะค่ะ แล้วเขาก็จะไม่เชื่อใจในคุณ
ครับ
และที่สำคัญเขาจะไม่เชื่อใจในแบรนด์เรา
อืม
เรามาแก้ไขปัญหาอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ อันนี้เราเพิ่งเริ่มทำได้สักพักหนึ่งแล้วก็กระแสตอบรับดีก็คือ เรามีการให้ของขวัญกับลูกค้าของเราอะค่ะ โดยไม่รู้ตัวนะคะ เป็นเซอร์ไพรส์เพื่อให้เป็นการแทนคำขอบคุณนะคะของเราว่าขอบคุณที่ลูกค้าเลือกใช้สินค้าของโตกุโยะค่ะ อันนี้ก็จะสร้างความประทับใจแล้วก็เป็นการที่ทำให้ลูกค้าจดจำเราได้ดีมากขึ้นค่ะ
ครับผมถามคุณวีรยาเพิ่มเติมนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าตลาดตอนนี้ของเราเนี่ยการแข่งขันเป็นยังไงบ้างครับคู่แข่งต่างๆในตลาดถือว่าเป็นตลาดที่แข่งขันสูงไหมหรือว่าเป็นตลาดที่ยังเอ่อยังไม่ได้แข่งขันสูงมากครับ
เริ่มเข้าเป็น Red Ocean หน่อยๆแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มมีสินค้าที่ราคาถูกเข้ามาแล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าในกลุ่มที่เป็นคนที่ใช้งานจริงๆอะค่ะ เขาก็จะไม่ได้ซื้อถูกมาก เพราะฉะนั้นเอ๊ะมองว่าตอนนี้มันยังอยู่ก้ำกึ่ง กำลังจะเป็น Red แต่ก็ยังไม่ได้ Red ขนาดนั้นค่ะ ยังแข่งขันกันในระดับ กลางๆอยู่ค่ะ
อืมครับผมขอบคุณมากนะครับคุณวีรยาครับเรียนเชิญคุณอังคณาครับตอนนี้ความท้าทายเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ท้าทายมากเอ่ออย่างแรกแบ่งเป็นสองส่วนแล้วกันเนาะอย่างแรกคือตอนเนี้ยข้อมูลเยอะมากทุกอย่างหมุนรอบตัวเร็วมากเพราะฉะนั้นเอ่อแบรนด์เองเนี่ยต้องเลือกบางส่วนมาประยุกต์ให้เหมาะกับธุรกิจโดยสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องทำให้กลุ่มลูกค้าที่เราตั้ง
ครับ
target ไว้เนี่ยอินกับสินค้าและเทคโนโลยีก่อนเราต้องรู้ก่อนเลยว่าสินค้าเราอ่ะจะไปตอบโจทย์แล้วก็ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ยังไงแล้วก็ต้องสื่อสารออกไปให้ถึงกลุ่มเป้าหมายด้วยเพราะว่าถ้าไม่ถึงเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก
อืม ครับ อืม ครับ
เออแล้วก็สามารถแบบ copy ทำให้เหมือนกันได้เร็วมากผู้บริโภคเนี่ยมีทางเลือกที่แบบหลากหลายมากหลายครั้งเนี่ยทำให้เกิดแบรนด์
อืม
switching ได้ง่ายมาก <laughs> จึงเป็นหน้าที่ของของเราเนี่ยแหละในฐานะแบรนด์เนี่ยที่จะต้องแบบ capture การเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องเนาะแล้วก็ต้องสร้างความแตกต่างที่จะแบบเออทำให้ผู้ใช้งานแบบเออแบบเข้าใจจริงๆในผลิตภัณฑ์ของของเราค่ะ
อืมครับ ทีนี้ทีนี้จะจะเรียนถามคำถามเดียวกับกับที่ถามคุณวีรยาว่าการแข่งขันในตลาดตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับ
โหแบบ ของเอ่อ iBall เครื่องฟอกอากาศเองเนาะเอ่อต้องบอกว่าแข่งขันสูงมากค่ะเพราะมีทั้งแบรนด์ที่มาจากหลากหลายประเทศหลากหลาย
ฮะ
range ราคามากค่ะที่จริงวันนี้ดีมากเลยที่ทาง Taiwan Excellence น่ะแบบมามาแบบมาโปรโมทด้วยเพราะว่าที่จริงแล้วแบรนด์การได้รางวัลเนี่ยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นอย่างหนึ่งเลยนะของของตัวสินค้าที่มาจากจากไต้หวันค่ะ
ครับ อืมครับผมขอบคุณมากครับ ก็ต่อจากคำถามเมื่อกี้นะครับก็อยากจะถามทั้งสองท่านต่อว่าคิดเอ่อคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ยนะครับ เอ่อเมื่อมีวิกฤตแบบนี้อย่างช่วงนี้เราก็เรียกว่ามีวิกฤตหลายอย่างนะฮะโอเคโควิดก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะเอ่อต่อจากโควิดก็อาจจะเป็นเรื่องของกำลังซื้อที่หายไปต่างๆนานาเรื่องของผู้บริโภคอาจจะกังวลนะครับเรื่องของการใช้เงินต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยเราคิดว่าเราในฐานะคนที่ดูแลธุรกิจเนี่ยจะสามารถพลิกวิกฤตนี้เป็นโอกาสเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ยังไงบ้างนะครับเริ่มที่คุณวีรยาก่อนได้เลยครับ
เอ๊ะมองว่าทางโตกุโยะค่ะ เตรียมตัวมาแล้วคือเราเราเจอโควิดเนาะรอบรอบนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ แต่ตั้งแต่รอบแรกๆที่ที่ปิดห้างครั้งแรกเลยอะค่ะ เราก็เตรียมตัวแล้วว่า
ครับ อืม
เราอะจะต้องเป็นปลาเร็ว
ครับ
และถ้าเราแซงได้เราต้องแซงด้วย เพราะว่าเรามีข้อมูลจากหลายๆประเทศทั่วโลกอะค่ะ ในเรื่องของเทคโนโลยี อะไรที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ เราก็พยายามนำเข้ามาในช่วงนั้นด้วยนะคะ เพื่อทำให้แบบมันมีสีสันมากขึ้นกับแบรนด์นะคะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงให้ทันลูกค้าให้มากที่สุด
อืม
แต่การที่เราจะเป็นปลาเร็วได้เนี่ย เราก็ต้องทำองค์กรของเราให้ลีนด้วย
อืม
ก็คือเรามีการตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่จำเป็นออก เพื่อให้ตัวเราเบาที่สุดค่ะ
ครับ
แล้วก็เอา budget แล้วก็เวลาส่วนนั้นนะคะ มาเพิ่มให้กับพนักงานของเรา mindset ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการตอบคำถาม เรื่องของการฝึกอบรมให้มากขึ้น ให้เป็นมืออาชีพมากขึ้นค่ะ ในการที่จะได้ขายสินค้าได้อย่างมีคุณภาพนะคะ โดยที่ผ่านมาเนี่ย เรามาทำการตลาดแบบ Omni Channel ก็คือรวบรวมข้อมูลทุกช่องทางค่ะ ให้อยู่ที่เดียวกัน
ครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ลูกค้าเข้าหน้าร้านก็ต้องไปนับหนึ่งใหม่ทุกครั้งเลย แต่ของเราไม่ต้อง ทั้งทีวีออนไลน์หน้าร้านนะคะ
อืม
เป็นข้อมูลชุดเดียวกัน ถ้าลูกค้าดูสินค้ามาจากทีวี
อืม
แล้วเดินเข้าไปหน้าร้านนะคะ หน้าร้านเซลล์ก็จะทราบแล้วว่าลูกค้าท่านนี้มี pain point อะไร ต้องการอะไร แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาให้เขายังไง เมื่อเราทำได้รวดเร็วอะค่ะ
ครับ
ลูกค้าไม่เสียเวลา เราไม่เสียเวลา มันก็จะก่อให้เกิดยอดขายที่ขึ้นมาเร็วด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยนะครับขอบคุณคุณวีรยามากนะครับเรียนเชิญคุณอังคณาครับเป็นยังไงบ้างครับความ
ดีค่ะ
เอ่ออะไรคือตอนนี้เนี่ยเป็นทำยังไงจะพลิกวิกฤตที่เราเจออยู่เป็นโอกาสได้ฮะ
สำหรับสำหรับ ไอ โบ เครื่องฟอกอากาศพกพาเนาะต้องบอกว่าวิกฤตอันนี้เป็นโอกาสของของ ไอ โบ Thailand เลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ ไอ โบ เครื่องฟอกอากาศพกพากับวิกฤตเนี่ยมันมันมันสอดคล้องกันเนาะในมุมมองของแนนเนี่ยเอ่อสิ่งที่ตอนนี้ทาง ไอ โบ Thailand ให้ความสำคัญก็คือความจริงใจและการให้ข้อมูลความรู้ที่ถูกต้อง เพราะว่าจริงๆแล้วมองว่าความสำคัญของเทคโนโลยีในทุกวันนี้คือการให้ความรู้กับผู้บริโภค อย่างเช่นแบบยกตัวอย่างในตอนนี้เนาะมีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นเยอะมากทั้งโควิดฝีดาษลิงหรือหรือว่าภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกแล้วก็ ไอ โบ ไอ โบ เนี่ยเป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ที่อาจจะกลายมาเป็น wearable gadget ที่สำคัญในชีวิต อาจจะเป็นปัจจัยที่หก พอเราเริ่มจากการ educate ให้ความรู้ลูกค้าแล้วเนี่ย คนก็จะตระหนักถึงเรื่อง life safety and healthy มากขึ้น ความปลอดภัยสุขภาพเนี่ยก็จะกลายมาเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้อง
อืม
push ตัวสินค้าแบบแค่เราให้ความรู้เนาะ แล้วก็ให้เกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ไปตอบโจทย์ pain point ของผู้บริโภคเนี่ย มันก็จะแบบเออ drive ของตัวมันเองได้เองอะค่ะ ในวิกฤตตอนนี้เนาะ
อืม ครับน่าสนใจมากเห็นคนก็ใช้กันเยอะเพิ่มขึ้นเยอะทีเดียวนะครับในช่วงหลังๆมานี้ก็เอ่อน่าจะน่าจะไปต่อยอดอะไรได้เยอะจริงๆนะครับก็เอ่อใคร ใครที่สนใจ product นะลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะฮะทั้งสองท่านเลยของทั้งทั้งสองท่านเลยนะครับทีนี้เนี่ยถามต่อนิดนึงครับว่าอย่างที่เราคุยกันตอนแรกนะเรื่องเอ่อรางวัล Taiwan Excellence นะครับซึ่งเอ่อทั้งสองบริษัทเนี่ยก็ได้รับรางวัลจาก Taiwan Excellence นะครับซึ่งรางวัลนี้จัดโดยกรมการค้าต่างประเทศแล้วก็กระทรวงเศรษฐกิจของไต้หวันนะครับและสภาส่งเสริมการค้าและการส่งออกของไต้หวันนะครับอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่ารางวัลนี้ช่วยเปลี่ยนธุรกิจของเรายังไงแล้วเราได้รับการสนับสนุนแบบไหนบ้างนะครับเรียนเชิญคุณวีรยาก่อนเลยครับผม
ได้ค่ะ คือรางวัล Taiwan Excellence นะคะสำหรับโตกุโยเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่ามากสำหรับเรานะคะ แล้วกว่าจะได้มานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะเราต้องผ่านการทดสอบนะคะ แข่งขันกับหลายบริษัท โดยมีคณะกรรมการค่ะ
ครับ
บินมาจากทั่วโลกเลยนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในแต่ละสาขาสาขาออกไป
อืม ครับ
เพื่อมาตัดสินว่าสินค้าตัวไหนอะค่ะ ที่ควรจะได้รับรางวัล โดยจะมีขั้นตอนอยู่ก็คือ หนึ่ง คุณต้องมีโรงงานที่มีคุณภาพ
อืม
สอง Product คุณต้องมีคุณภาพ
ครับ
สาม การดีไซน์หรือเทคโนโลยีของคุณต้องเป็นสิ่งใหม่
ครับ
ค่ะ สี่ เขาลงลึกไปแม้กระทั่งการลงลึกไปถึงการตลาดการทำการตลาดด้วยอะค่ะ
อืม
โอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้รับรางวัล Taiwan Excellence นะถ้าเอเปรียบนะ มันเหมือนนางงามที่ได้มงกุฎอะค่ะ มันเป็นตัวการันตีเลยค่ะว่าคนเนี้ยคุณภาพสินค้าเนี้ยมีคุณภาพแน่นอนไปที่ไหนใครๆก็จะรู้จัก
ครับ
แล้วการ
อืม
support จาก Taiwan Excellence ค่อนข้างดีมาก ของเอเนี่ยร่วมงานมาหลายปีแล้ว
ครับ
พอเราได้หลายปีติดต่อกัน เชื่อไหมคะ ตลอดทั้งปีเขาจะมีการขึ้น Facebook ขึ้นกิจกรรม หรือแม้กระทั่งขึ้นบิลบอร์ดในสถานที่ต่างๆ ให้เราทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้น
อืม
มันสร้างความน่าเชื่อถือให้แบรนด์เรามากขึ้น ถึงแม้เราจะเป็นแบรนด์ที่ยาวนานมาจากที่อื่น แต่เราเป็นแบรนด์น้องใหม่ในเมืองไทยเนี่ย แต่คนไทยอ่ะใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีรู้จักเรามากขึ้นแหละ เพราะว่าการส่งเสริมของรัฐบาลไต้หวันในการทำการตลาดให้เราเนี่ยค่อนข้างดีมาก แล้วก็ support เราดีมาโดยตลอดนะคะ งานนี้นะคะ Taiwan Excellence ก็จะเกิดขึ้นอีกแล้ว ใน
ครับ
ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาถึง สี่ กันยานะคะ เป็นงาน Taiwan Expo นะคะ
อืม
ที่แฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งสยามพารากอน
ครับ
ถ้าอยากเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรล้ำๆนะคะ เอ๊ะว่างานเนี้ยไม่ควรพลาดเลยสำหรับทุกๆคนไม่จำเป็นต้องเป็นคนรุ่นใหม่ เพราะเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุเนี่ยใช้ไลน์กันทุกวันเลย เอ๊ะก็เลยขอเชิญชวนทุกท่านเลยค่ะ
อืม ครับ ขอบคุณคุณเอนะครับ เรียนเชิญคุณอังคณาเลยครับผม
ค่ะ
ค่ะเอ่ออย่างที่คุณเอบอกไปแล้วเนาะรางวัลนี้แบบโหรู้สึกดีมากทาง ไอ บี โอ Thailand เนี่ยรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้รางวัล Taiwan Excellence เนาะรวมถึงได้มีโอกาสไปเข้าร่วมการแสดงสินค้าในครั้งนี้ที่สยามพารากอนนะคะ เพราะว่าถือเป็นโอกาสที่ดีเลยในการโปรโมทแล้วก็สื่อสารไปกับทางลูกค้า แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่าเป็นสิ่งนี้เป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์เลย ไม่ใช่แบบผลิตภัณฑ์เครื่องฟอกอากาศจากจากที่ไหนก็ได้เนาะแต่แบบเออเป็นแบบรางวัล Taiwan Excellence เป็นรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมจากไต้หวัน เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าในด้านนวัตกรรม แล้วก็ถือเป็นตัวแทนอุตสาหกรรมจากไต้หวัน พูดง่ายๆก็คือใครที่ได้รางวัลเนี้ยก็เหมือนเป็นการการันตีสินค้าเนาะทางด้านคุณภาพสินค้า
ครับ
คุณภาพโรงงาน รวมถึงการออกแบบด้วยค่ะ
อืมครับขอบคุณมากเลยนะครับก็เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับของรายการเนาะ วันนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าถ้าใครติดตาม Taiwan Excellence นะครับก็จะนำทางทาง Taiwan Excellence ก็จะนำบริษัทที่ได้รับรางวัลเนี่ยมาจัดงานแสดงอยู่บ่อยๆนะฮะแล้วก็มีกระแสตอบรับที่ดีนะครับเพราะว่าแน่นอนฮะมันเป็นการ showcase อะไรหลายๆมุมเมื่อกี้ที่เราคุยกันไปนะครับอย่างงานไต้หวัน Expo เนี่ยที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับเมื่อกี้คุณวีรยาได้เล่าให้ฟังนิดนึงแล้วนะผมทวนอีกทีนึงจริงๆ Taiwan Expo เนี่ยเริ่มจัดในปี สองพันสิบแปด ในเมืองไทยนะครับสองพันสิบเก้า ไม่ได้จัดนะฮะเพราะว่าโควิดมานะครับแล้วก็ สองพันยี่สิบ นะครับจัดแบบไฮบริดนะฮะแล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด จัดแบบออนไลน์นะครับ เราก็เนี่ยกลับไปกลับมาตอนนี้เราจะกลับมาจัดกันแบบเจอหน้ากันได้อีกแล้วนะครับก็ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมถึง สี่ กันยายนนะครับเวลา สิบ โมงถึง สี่ ทุ่มนะฮะที่ Fashion Hall ชั้นหนึ่งสยามพารากอนนะครับเลยอยากให้เออจริงๆปีนี้ปีนี้มีไฮมีออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ อยู่ที่กรุงเทพก็ไปที่ onsite ได้นะครับอยากให้สองท่านพูดถึงความพิเศษของงานนี้นิดนึงครับว่าปีนี้ ไอโบ และโตคิยะเนี่ยจะนำผลิตภัณฑ์อะไรไปจัดแสดงบ้างนะครับเริ่มจากทางคุณวีรยาก่อนได้เลยครับ
ของโตกุโยนะคะ ก็จะเป็น ที ซี สองเก้าเจ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีเรื่องของหนังที่กันรอยขีดข่วนได้ดี แล้วก็เป็นตัวที่ได้รับรางวัล Taiwan Excellence ของเราด้วยค่ะ
อืมครับ
จะเป็นเทคโนโลยีที่ กันรอยขีดข่วนได้ดีมาก เห็นตัวมินิมินิขนาดเล็กอย่างเงี้ยค่ะ ฟังก์ชันมาครบจัดเต็ม และอีกตัวนึงก็คือตัวพระเอกของเราเลยคือ เจ็ดหกศูนย์ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะคะ ในเมืองไทย เขาจะมีความแบบเหมือนนวดกดจุดไทยเลยค่ะ เป็นระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ ซึ่งเราเป็นเจ้าแรกในการทำนะคะ แล้วก็ มีการสแกน body ที่ค่อนข้างตรงจุดมากกว่าหลายๆรุ่นนะคะ บางทีการสแกน body เนี่ยมันจะมีผิดพลาดบ้าง แต่รุ่นเนี้ยสแกน body ได้ตรงจุดมาก มาพร้อมกับการที่มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วย แล้วก็มีหน้าจอแบบใหม่มาให้ ซึ่งมีสีสันที่สวยงามค่ะ ตัวนี้เป็นตัวไฮไลท์ของเราสองตัวที่จะไปเจอกันที่งานค่ะ
ครับ อืมครับผมของคุณอังคณาล่ะครับมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
ค่ะ
อ๋อ ตัวไฮไลท์ก็คือเป็น เอ่อ ไอ โบ Avida ตัว เอ็ม วัน แล้วก็ตัว ซี วัน ค่ะ เป็นเครื่องฟอกอากาศพกพาเนาะ เอ่อ มีน้ำหนัก ต้องบอกว่าเป็น เป็นตัวนี้เลยที่ใส่อยู่เนาะ เป็นตัวที่ขนาดเล็ก แล้วก็น้ำหนักเบาที่สุดในโลก เหมาะกับแบบช่วงทุกช่วงอายุเลยค่ะ ที่จริงมีสองรุ่น ก็คือรุ่น เอ็ม วัน สำหรับผู้ใหญ่ แล้วก็อีกตัวนึงเป็น ซี วัน สำหรับเด็กค่ะ
ครับ
ใช้ได้ทั้งสวมข้อ แล้วก็ทั้งหนีบปกเสื้อด้วยค่ะ เหมาะมากในการแบบเออไปไหนมาไหนในยุคนี้ค่ะ
อืม ครับอยากให้คุณอังคณาเล่าเพิ่มนิดนึงได้ไหมครับว่าหลักการทำงานของมันเนี่ยคือยังไงครับ
ที่จริงทั้งสองรุ่นทุกรุ่นของ ไอ โบ Avida นะคะ ทั้ง เอ็ม วัน และ ซี วัน เนี่ยจะมีการทำงานที่เหมือนกัน ก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะผลิตตัวไอออนลบออกมาเป็นเหมือนม่านไอออนนะคะ เพื่อจับอนุภาคที่ลอยอยู่ในอากาศที่เรามองไม่เห็นเนาะ
ครับ
ทั้งไวรัสฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สารก่อภูมิแพ้ แบคทีเรีย สารระเหย แล้วเมื่อจับไอออนลบเนี่ยมันจับแล้วตัวไวรัสแล้วก็มลพิษเหล่านั้นนะจะใหญ่ขึ้นแล้วตกลงจนพ้นระยะหายใจ
อืม ครับ
อีกข้อหนึ่งที่สำคัญของ i b o Avida เนี่ยเพราะว่ามันมีการออกแบบให้ใช้กับการหายใจโดยเฉพาะค่ะไอออนลบเนี่ยจะอยู่เฉพาะบริเวณใบหน้าวัดจนที่จมูกเนี่ยไอออนลบอาจจะสูงถึงสองล้านประจุ อันนี้ก็คือเป็นข้อแตกต่างจากอันอื่นที่เห็นอาจจะเห็นในท้องตลาดเนาะว่ามันลงมาถึงอกเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็มันก็จะไอออนอาจจะกระจายแล้วก็ไม่ถึงระยะจมูกที่เราหายใจค่ะยิ่งถ้าเป็นคนเป็นภูมิแพ้เนี่ยไอโบเนี่ยถือเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยค่ะแล้วก็โดยทางไอโบเนี่ยมีผลทดสอบยืนยันอัตรายับยั้งไวรัสสายพันธุ์โคโรนาเนี่ยอยู่ที่
ครับ
เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากสถาบันวิจัยเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติไต้หวันค่ะก็เราแนะนำเนอะว่ามันเป็น double protection ละกันเวลาออกนอกบ้านก็คือใส่แมสด้วยแล้วก็ใส่ไอโบด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ครับ
ส่วนถ้าใครสนใจอย่างที่คุณรวิศแจ้งไปแล้วเนอะเราช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยสามารถซื้อได้โดยตรงที่ ไอโบไทยแลนด์ ดอท คอม หรือจะซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องจาก ไอโบ Thailand ก็ได้เลยค่ะมีศูนย์บริการดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ครับผมโอ้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะฮะจริงๆ Product ทั้งสองอย่างเนี่ยเป็น Product ที่เข้ากับยุคสมัยมากเลยนะครับทั้งเก้าอี้นวดทั้งเครื่องฟอกอากาศเนี่ยคือคิดว่าเอ่ออย่างเก้าอี้เนี่ยก็ช่วยเนาะในการลดอาการออฟฟิศซินโดรมจริงๆบางทีเนี่ยกลับบ้านเราก็ได้นั่งนวดสักสิบห้านาทีก็รู้สึกสบายขึ้นเยอะแล้วนะทำให้คลายเครียดด้วยนะครับส่วนแน่นอนครับเครื่องฟอกอากาศเนี่ยเมื่อกี้คุณอังคณาเล่าให้ฟังแล้วชัดเจนนะครับว่าเป็นอะไรที่
ใช่ค่ะ
ช่วยเป็น double protection เนาะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราต้องเจอทั้ง ไม่ใช่เฉพาะเอ่อโควิดอย่างเดียวนะครับก็มีทั้งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะมีเอ่อสารก่อภูมิแพ้นะครับคนสมัยนี้เป็นภูมิแพ้เยอะเป็นภูมิแพ้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีโอ้ยสารพัดเต็มไปหมดเลยนะฮะเอ่อในอากาศที่ที่เราหายใจอยู่ทุกวันนะครับก็ทั้งสองสินค้านี้น่าสนใจมากแล้วอย่าลืมนะครับผมทวนอีกทีหนึ่งนะครับงานในปีนี้เนี่ยนะครับจะจัดขึ้นนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงสี่กันยายนนะครับเวลา สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับที่ Fashion Hall ชั้นหนึ่งสยามพารากอนนะฮะนี่คืองาน on-site นะครับก็ใครที่อยู่นะครับช่วงนั้นแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับน่าจะเป็นงานที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวหลายท่านก็น่าจะไปหลายกันตั้งแต่ครั้งที่เคยจัดก่อนหน้านี้แล้วนะครับปีนี้ก็อย่าพลาดเพราะว่าปีนี้เนี่ยกลับมาจัด on-site กันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็คิดว่าต้องเอ่อวันนี้เราได้ไอเดียสนุกๆนะครับแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับเราได้ วิธีคิดในการทำธุรกิจให้ตอบโจทย์และครองใจคนในยุคนี้นะฮะแล้วก็ ต้องขอบคุณ Taiwan Excellence มากๆเลยนะฮะที่วันนี้เอ่อได้เชิญทั้งสองท่านมาแล้วก็มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับแล้วก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยเอ่อน่าจะมีอะไรที่น่าติดตามมากขึ้นอีกนะครับสำหรับ Taiwan Excellence นะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็วันนี้เนี่ยนะฮะก็ถือว่าได้ความรู้แล้วก็ได้ไอเดียนะครับในการทำธุรกิจยุคใหม่ๆนะได้เห็นภาพของการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคด้วยนะครับแล้วก็ สนุกสนานทีเดียวนะฮะใน อี พี ต่อไปเนี่ยเรายังมีอีกสองบริษัทที่ได้รางวัล Taiwan Excellence มาร่วมพูดคุยและแชร์เรื่องราวดีๆด้วยกันอีกนะครับจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ยเดี๋ยวไว้รอติดตามกันนะครับอย่าลืมนะครับว่า ท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ ดีๆจากไต้หวันเนี่ยฮะก็ Taiwan Excellence Pavilion เนี่ยนะครับสามารถเข้าชมงานไต้หวัน Expo ที่จะจัดขึ้นที่ Fashion Hall นะครับชั้นหนึ่งสยามพารากอนระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงสี่กันยายนนี้ สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะครับไปชมกันได้นะครับว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.